นี่ก็รายการหนึ่งถ้วยกาแฟทาง Podcast หนึ่งถ้วยกาแฟชั่วโมงนี้ก็จะพูดถึงเรื่องราวของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น จน เกือบจะทำให้ประธานประเทศสปป.ลาวเกือบเสียชีวิตนะครับ เหตุเกิดเมื่อวันที่ 4 เมษายน 2564 เวลา 9 โมงเช้านั่นแหละ ได้เกิดอุบัติเหตุเรือท่องเที่ยวชมทัศนียภาพอ่างเก็บน้ำเขื่อนน้ำเงิม 1ตั้งอยู่ที่แขวงสวรรณเขต นะครับแขวงสวรรค์ เวียงจันทน์ครับขออภัย ล่มในบริเวณจากชายฝั่งประมาณ 40 เมตรก็ไม่ไกลครับ สาเหตุเนื่องมาจากสภาพอากาศที่มืดครึ้มลมแรง พัดมาวูบเดียวเลย จนซัดเรือคว่ำลงในอ่างห่างจากฝั่งไป 40 เมตรนั่นแหละเหตุเกิดที่ เขตแดนสวรรค์แขวงเวียงจันทน์ เรือลำนี้บรรทุกผู้โดยสารคนขับและลูกเรือรวมทั้งสิ้น 39 คนในจำนวนนี้ บนเรือโดยสารแพลำนี้เป็นครอบครัวของพลโทจูมาลีไซยสอน อดีตประธานสปป.ลาว พร้อมเครือญาติแหละครับจะไปปิกนิกกันวันเสาร์ นะครับ นายคำพันธ์สิทธิดำภาเจ้าแขวงเวียงจันทน์ก็บอกว่า หลังเกิดเหตุหน่วยงานกู้ชีพแล้วครับก็วิ่งตะลีตะเหลือกไปที่บริเวณ เขื่อนน้ำงึมนี่แหละ แล้วก็ได้ระดมกำลังเข้าช่วยเหลือผู้โดยสารบนเรือ อย่างเร่งด่วน นะครับ อันดับแรกเลยต้องช่วยพลโทจูมาลีไซยสอนซะก่อน เพราะท่านเป็นอดีตประธานประเทศสปป.ลาวสำคัญ ส่วนที่เหลือก็ค่อยทยอยช่วยไป นะครับ แล้วได้ระดมกำลังช่วยเหลือ ผู้ที่อยู่ในน้ำเป็นการด่วน <coughs> พบว่า มีผู้รอดชีวิต 31 คน แล้วก็เสียชีวิต 8 ศพโอ้โห ไม่น้อยนะครับถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ และการช่วยเหลือผู้รอดชีวิตและกู้ร่างผู้เสียชีวิตดำเนินไปจนกระทั่งถึงตอนเย็นของวันเสาร์ที่ 4 เมษายน 2564 สามารถกู้ร่างผู้เสียชีวิตได้ 8 ศพขึ้นมาได้ทั้งหมด นะครับสำหรับพลโทโจมาลีไซยสอน อดีตประธานประเทศสปป.ลาว ซึ่งก็อยู่ในเรือแพลำนั้นเหมือนกันก็ได้รับการช่วยเหลือขึ้นมาอย่างปลอดภัย โดยอดีตประธานประเทศพร้อมกับผู้รอดชีวิตอีก 30 คน ก็ได้ถูกนำตัวไปรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลที่นครเวียงจันทน์ แล้วในนี้มีรายงานว่าจำนวนผู้เสียชีวิต 8 รายนั้นเป็นคนในครอบครัวไซยสอน ถึง 6 รายครับตาย มีบุคคลสำคัญได้แก่นางแก้วสายใจไซยสอน อันนี้เป็นภรรยาของพลโทจูมาลี อดีตประธานประเทศสปป.ลาว และก็ยังมีนาย วิดงไซยสอนเป็นอดีตเจ้าแขวงเวียงจันทร์ลูกชายครับ นอกจากนี้ก็ยังมีลูกสะใภ้รวมทั้งหลานชายและหลานสาว ของอดีตประธานประเทศสปป.ลาวรวมอยู่ด้วยครับ6 ศพของท่าน นะ โดยร่างผู้เสียชีวิตอีก2 ศพรวมกัน8 ศพก็นำไป บำเพ็ญกุศล ไว้ที่สโมสรใหญ่ กระทรวงป้องกันประเทศที่เวียงจันทน์ ทีนี้เรามาดูประวัติของพลโทจูมาลีไซยสอนนั้นท่านเกิดเมื่อวันที่ 6 มีนาคม 2479 รอดชีวิตนะครับท่านรอดชีวิตเป็นชาวแขวงอัตตปือ เริ่มเข้าร่วมกับพรรคประชาชนปฏิวัติลาวตั้งแต่ปี 2497 โดยการเป็นนายทหารร่วมรบในเขตรวมเมืองซำเหนือแขวงหัวพัน ในการประชุมใหญ่ของพรรคในครั้งที่ 5 ก็ได้รับเลือกเข้าเป็นกรรมการ กรมการเมืองศูนย์กลางพรรคจากนั้นในปี 2544 ก็ได้รับเลือกเป็นรองประธานประเทศสปป.ลาว และวันที่ 21 มีนาคม 2549 พลโทจูมาลี ได้รับเลือกเป็นเลขาธิการใหญ่ พรรคประชาชนปฏิวัติลาว และดำรงตำแหน่งประธานประเทศต่อจากคำไตศรีพันดอนจนถึงวันที่ 20 เมษายน 2559 สำหรับอ่างเก็บน้ำเขื่อนน้ำเงิม 1เนี่ยกว้าง 370 ตารางกิโลเมตรนะครับไม่น้อยครับ ถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวชั้นนำ ของประเทศลาวที่อยู่ใน เวียงจันทน์เลย นะครับมีนักท่องเที่ยวไปเที่ยวเสาร์อาทิตย์มากมาย ทั้งชาวลาวชาวจีนชาวเกาหลีชาวญี่ปุ่นรวมทั้งนักท่องเที่ยวชาวไทยบ้านเราก็ไปเหมือนกัน โดยเฉพาะบริเวณขอบอ่างเขื่อนนี้ก็จะมีแพร้านอาหาร นะครับตกปลาขึ้นมาแล้วก็มาทำอาหารสดๆกินอร่อยเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจ ของคนลาวและนักท่องเที่ยวต่างประเทศ นะครับเขื่อนก็มีทัศนียภาพที่สวยงาม นะเพราะว่าประเทศลาวไม่มีทะเลก็อาศัยเขื่อนนี่แหละเขื่อนนี้ก็ใช้ผลิตพลังงานไฟฟ้าด้วยนะครับ แล้วก็บนเนินทางทิศใต้ค่อนข้างไปทางตะวันตกของอ่างเก็บน้ำซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของเขื่อน นะครับแล้วก็มีเทือกเขาควาย มีแหล่งบันเทิงที่นักเสี่ยงโชคชาวไทยบ้านเรานี่ครับรู้จักกันดี ในนามแดนสวรรค์ สถานที่ก่อตั้งโดยรวมของนักธุรกิจชาวมาเลเซียและก็ชาวลาว นะครับแดนสวรรค์ก็คือบ่อนคาสิโนเอาง่ายๆบ่อนเต็มไปหมดแล้วครับประเทศลาวคนไทยก็ไปเล่นเอาเงินไปทิ้งที่นั่นก็มากมายก่ายกอง ตอนนี้เขาก็ขายธุรกิจไปให้นักธุรกิจจีนไปแล้วแหละ นะ ก่อนโควิด -19 ระบาดในลาวหนังสือพิมพ์ลาวเทียนไทม์ ก็เคยเสนอข่าว ไว้เมื่อเดือนสิงหาคม 2562 ว่า ธนาคารเพื่อการพัฒนาเอเชียได้สนับสนุนเงินทุนจำนวน 47 ล้านดอลลาร์ให้กับแขวงเวียงจันทน์ เพื่อพัฒนาระบบสาธารณูปโภค ในเมืองวังเวียงและรอบอ่างเก็บน้ำเขื่อนน้ำเงิมหนึ่งเพื่อยกระดับขึ้นเป็นแหล่งท่องเที่ยวระดับชาติ นะครับก็ได้มาพัฒนา ตามแผนจะสร้างท่าเรือที่จอดรถตลาดชุมชนหมู่บ้านชาวประมง สถานที่กำจัดขยะรวมถึงถนนยาวประมาณ6 กิโลเมตร เชื่อมกับเส้นทางหมายเลข10หมายเลข10นี่ก็จะไปเวียงจันทน์ท่าง่อนท่าลูกคมท่าลาดโพนโฮง นะครับเพื่อเพิ่มความสะดวกสบายในการเดินทางไปยังอ่างเก็บน้ำ โดย เริ่มต้นสร้างประมาณปี 2563 คือปีที่แล้วนี่เอง นะครับ แล้วเมื่อวันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2563 รัฐบาลลาว แล้วก็บริษัท ฮังซูเซฟฟาวเทคโนโลยีจากประเทศจีนล่ะครับ ก็ได้มาเซ็นสัญญาร่วมทุนโครงการผลิตไฟฟ้าพลังงานจากแสงอาทิตย์ นะครับชื่อว่าเทิงน้ำงึมหนึ่ง หมายความว่ายังไงเทิงน้ำคือบนน้ำ นะครับบนน้ำงึม มีกำลังการผลิต 1,200 เมกะวัตต์ โดยใช้โซลาร์เซลล์ครับ โซลาร์เซลล์นี้ <coughs> เป็นโซลาร์ฟาร์ม <coughs> ลอยน้ำอยู่บนเขื่อน นะครับแทนที่จะไว้บนบกเขาก็ไว้บนเขื่อนเลย นะครับไว้เหนือน้ำเลยเรียกว่าเทิงน้ำ นะ มีเนื้อที่ 1,500 เฮกตาร์ หรือประมาณ 9,300 ไร่อันนี้ในน้ำเลยนะครับแต่ว่าเขาเอาไว้บนน้ำ ในน้ำเดี๋ยวจมน้ำไม่ได้ลอยอยู่ นะครับซึ่งก็ถือว่าตอนนี้ประเทศลาวนั้นเป็นแบตเตอรี่อาเซียน ประเทศไทยก็ซื้อไฟจากลาวนะครับเป็นเล่นไป นะแต่ลาวก็ยังจนแจ๊กๆอยู่เหมือนเดิม <laughs> เพราะอะไร เพราะว่ามีการลงทุนกว่าจะได้ทุนคืนตายไปสักชาติหนึ่งแล้วก็กลับมาถึงจะได้กลับมารวยกลับมานู่นละรุ่นหลานเรานะครับประเทศลาวจะเป็น ผู้มีเงินนะเพราะเราไปซื้อไฟจากเขา โครงการนี้รัฐบาลลาวถือหุ้น 20% เอกชน 80% อายุสัมปทาน 25 ปี ผู้ลงทุนได้เซ็นสัญญา MOU กับรัฐบาลลาวไปเมื่อวันที่ 20 พฤศจิกายน 2561 จากนั้นก็มีการศึกษาความเป็นไปได้ ในการศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อมและสังคม ก่อนเซ็นสัญญาร่วมทุนโดยการก่อสร้างแบ่งออกเป็น 2 ระยะระยะแรก ปลายปี 2563 กำลังการผลิต 300 เมกะวัตต์ ส่วนที่เหลืออีก 900 เมกะวัตต์จะสร้างปี 2566 นะครับ ที่พูดเรื่องนี้เพราะว่า นะ อดีตประธานสปป.ลาว จูมาลีไสยสอน พาครอบครัวไปเที่ยวแล้วครับเขื่อนน้ำเงิมหนึ่ง นะปรากฏว่าลมมันพัดแรงมากเรือแพจมครับ นะญาติพี่น้องเมียลูกชายลูกสาวลูกสะใภ้อุ้ยตายไป6ก็ขอแสดงความเสียใจด้วยกับครอบครัวไสยสอนนะครับก็เลยพูดเรื่องราวของเขื่อนน้ำเงิมมันเป็นมาเป็นไปอย่างไร ที่ประเทศลาวเนี่ยเขื่อนเยอะนะครับผมไปมาแล้ว นะครับเขื่อนน้ำเทินก็มีเคยไปเขื่อนน้ำเทินนั่นแหละแถวแถวตรงกันข้ามจังหวัดนครพนม นะครับสมัยนั้นสะพานยังสร้างไม่ได้ยังสร้างไม่เสร็จผมไปมาแล้ว นะครับมีความรู้สึกว่าไปลาวเนี่ยมันเหมือนกับขึ้นที่สูง นะครับขึ้นที่สูงรถขึ้นควนอยู่เรื่อยเลย นะครับแล้วก็ขึ้นไปดูเขาทำเขื่อน มีน้ำมีอะไรมากมาย แล้วเราก็ซื้อไฟฟ้า นะครับจากประเทศลาวนี่แหละคนลงทุนก็ไปจากประเทศไทย เพราะว่าสร้างเขื่อนในประเทศไทยไม่ได้มี NGO ต่อต้านใช่ไหมล่ะ ก็ไปสร้างเขื่อนที่ลาวลาวเขาก็จัดการสร้างเลย แล้วเราก็ซื้อไฟจากเขาประมาณนี้ นะครับแต่ว่าดูภูมิประเทศของอีสานกับลาวก็ต่างกันนะครับมีความรู้สึกว่าอีสานเนี่ยเป็นที่ต่ำ ประเทศลาวอยู่สูงกับเรา เหมือนความรู้สึกอย่างนั้นจริงๆแล้วก็ที่ลาวเองก็มีภูเขา มากมายก่ายกองมี ป่าไม้มากนะครับแล้วก็เขาก็ทำเขื่อนไว้เยอะเหมือนกัน เราก็ซื้อไฟจากเขา กั้นแม่น้ำโขงแม่น้ำโขงประมาณนี้นะ แต่ว่าคุณภาพชีวิตของเราก็ยังไม่เจริญเท่าประเทศไทยบ้านเรานะครับ ถนนหนทางยังลำบากยากแค้นกันอยู่ การปกครองยังเป็นระบอบ ประธานาธิบดีนะครับคือขับไล่เจ้ามหาชีวิตสู้กันนะครับเจ้ามหาชีวิตพี่กับน้องรบกัน นะครับก่อนหน้านั้นก็ตกเป็นเมืองขึ้นของฝรั่งเศส นะก่อนหน้านู้นก็เป็นตกเป็นเมืองขึ้นของสยามเหมือนกัน ประมาณนี้นะครับนี่คือเหตุ เรือแพล่มนะ ทำให้ ครอบครัวไสยสอนล้มหายตายจากไป6ก็เลยอธิบายขยายความที่มาที่ไปของน้ำงึมเขากำลังพัฒนาครับ อย่างที่บอกก็คือ เอาโซลาร์เซลล์เนี่ยไปติดตั้งไว้ บนน้ำ นะครับซึ่งโครงการนี้เขาก็มีชื่อของเขาว่าเทิงน้ำงึมหนึ่ง เทิงเนี่ยแปลว่าบนนะครับตามภาษาลาว เทิงข้างเทิงข้างบน นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นการผลิตกระแสไฟฟ้าอีกรูปแบบหนึ่ง นอกจากไม่ปล่อยน้ำแล้วเราก็ได้ไฟฟ้าจากโซลาร์เซลล์นะครับโซลาร์เซลล์เนี่ยผลิตกระแสไฟฟ้านะครับแล้วก็จะต่อเข้าระบบเลยนะครับ เขาเรียกระบบ grid tie ประมาณนี้ผมก็เคย ทำอยู่ที่สงขลาเข้าไปที่สถานี นะครับต้องใช้แผงโซลาร์เซลล์ค่อนข้างเยอะนะครับถึงจะสามารถทำได้ บ้านเรือนเราก็ทำได้นะครับบ้านเรือนที่เป็นบ้านเดียวบ้านไม่เดียวสุดแล้วแต่ นะครับแต่ก็ต้องลงทุนอยู่เหมือนกันนะครับเอาละนี่คือรายการหนึ่งถ้วยกาแฟทาง Podcast มีเป็นประจำทุกวัน ช่วงสายๆชั่วโมงนี้เอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวจะมาอีกชั่วโมงหนึ่งในเรื่องของ การเหยียดผิว คนเอเชียที่อเมริกาหนักข้อขึ้นทุกวัน รวมทั้งเรื่องราวของพม่านะครับที่ ยังมีปัญหาตอนนี้ใกล้จะแตกใกล้จะระเบิดแล้วประท้วงกันหลายวันคนตายไป500ก็สำคัญเหมือนกันอีกสักครู่กลับมาครับ